สวัสดีครับผม บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับ อยู่กับผู้เฒ่าสองคน กำลังจะขึ้นเอ่อ นกกันอีลุ่มครับ มื้อนี้สิมาแจกครับผม นี่ นั่นนะ นี่ครับ
ไปหา
นี่ครับผม สุดแจก พร้อมยิงครับ เอาไปยิงได้เลยครับผม นี่ สุดพร้อมยิงครับ เต็มสูตรครับ ใครอยากได้ก็มาร่วมสนุกนำกันนะครับผม คำถามบ่ยากครับ ผมสิถามว่า นี่ ยายเลาอายุจักปีแล้วครับ
เดี๋ยว
ยายเอาอายุจักปีแล้ว ผู้ใดทายถูกก็ทายถูกหลายคนเราจับสลากอีกเที่ยหนึ่งครับผม
เดี๋ยวว่างันแค่ของดีผมมาบ่ตาย
บ่
เลย
นี่ครับผม ชุดยิงปลา เต็มชุดครับ ชุดยิงปลาเต็มชุด ครับผม มีเลเซอร์พร้อม นี่ครับ
นอนหัวยิงอยู่นะทายบ่
ยิงปลาเต็มชุดครับ ชุดยาง ครับผม
ไม่ได้
ลูก ให้ไปอีกห้าลูก ครับผม ให้อีกห้าลูก ลูกสั่นห้าลูกครับผม ใส่ลูกยาว มันมีแล้วหมด ทวน ทวน ทวนคำถามครับ ว่ายายเลาอายุจักปีแล้ว อันนี้คือแม่ผมเองครับผม <laughs> แม่ผมเองอายุจักปีแล้ว
ผมก็บ่มีติ
เออ ผมก็มีกำลังอั่น ปานนั้นอิหยังอะ ปานหน่อไม้ คันทายถูกหลายคนเราสิจับ จับสลากครับผม คันบ่มีคนทายถูก ทายถูกผู้เดียวก็รับไปเลยครับ เต็มชุดครับ ชุดยิงเต็มชุด นี่ครับผม แจกอย่างเดียวครับ เพราะเหลือชุดเดียวครับผม หมดบ้านนี้ ซุมนั้นก็ขายส่งไปหมดแล้วครับ ให้ เอฟ ซีอยากได้
ใช่ผมหากันตัวเดียวหกสิบ
อย่าปาก เท่าไหร่ก็ นั่นละแม่ ตอบละแม่ ปากยัง เดี๋ยวครับผม ฝากความสนุกฝากติดตาม เดี๋ยวผมสิมา เดี๋ยวสิมาเฉลยตอน สิมาเฉลย มื้อนี้วันที่ใดครับแม่ สิบแปดบ่
เก้า
สิบเก้าบ่ สิมาเฉลยตอน เก้าพรุ่งนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับผม วันที่ยี่สิบสองจะมาเฉลยครับ เฉลยแล้วค้นหาผู้โชคดี ไปจะได้รับ หนึ่งชุด ส่งให้ฟรีครับ ส่งฟรีบ่ล่ะ ค่าส่งจักบาท เอาส่งให้ฟรีเลยครับ คัน คันถูก คันถามถูก คันทายถูกนะ คันตอบถูกนะว่ายายเลาอายุจักปีนะครับ รับไปเลยหนึ่งชุดพร้อมยิงครับผม ยิงได้จริงครับ มียาง มีลูก ครบชุด มีรอกครับผม มีเลเซอร์ครับ รุ่นนี้ งามครับ สีดี ลายดี ครับ มาถึงบ้านแล้วครับผม ฮอดบ้านแล้ว นะครับ บ่มีหยังดอกบรรยากาศ ร้อนครับผม นอนเล่นไป ว่าจะไปดักกุ้งดักปูอยู่ครับนี่ ดักปูดักปลาอยู่ อากาศยังร้อนอยู่ครับ ดักกุ้งฝอยมาก้อยมื้ออื่นครับผม เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับ เบิ่งกันเต็มเต็มครับ ก็เป็นยังไง แจกเต็มชุด ก็มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็มาแจกซื่อซื่อ ก็ร่วมสนุกกันครับผม ให้ ให้ ให้ตอบได้ คนละหนึ่งคำตอบเด้อครับเด้อ คนละหนึ่งคำตอบครับผม คันโชคดีก็เอาไปก็ โชคดีก็รับไปครับ สมมุติว่าบ่มีคนบ่มีคนตอบถูกเลย เอ้า บ่มีคนตอบถูกเลย ก็สิเอา เอาชื่อในคอมเมนต์แหละครับผมมาจับสลากเอาเลย คันตอบบ่ถูกจักคนนะ คันตอบ ตอบถูกหลายคนก็จับสลากอีกครับผม จับสลากเอาคนหนึ่งครับผม พอสิได้ชุดหนึ่ง คันบ่ถูกจักคนเลยก็จับสลากคือเก่าครับ เดี๋ยวคนใดสิได้ครับ ร่วมสนุกนำกันครับ ไปลงทุนหยัง ขอคอมเมนต์มาแล้วก็ตอบถูกครับผม ก็รับไปเลยครับ รอรับไปเลยอยู่บ้านเลย สบาย สบายเลยครับ มา มาเบิ่ง ห่าเที่ยคำนวณถูกหั้นนะ ว่ายายเลาจะอายุเท่าใดแล้ว ก็สิมืดมืดครึ้มแหน่ จักปีแล้ว อย่าปากเด้อ <laughs> เบิ่งครับผม เฒ่าแล้วเดะ กะเอาโลด ว่าสิจักปีแล้ว
รถมาบ้าน
นี่ครับ ผักสวนครัว มีหมดครับผม ไผอยากได้บักนาวบอกเด้อครับเด้อ ขายบักนาวพร้อม <laughs> ลูกละจักบาทเนี่ย ฮะ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันครับลูกละจักบาท หลายโพดครับบักนาว อยู่จั่งซี้แหละครับ เข้ามาอยู่นี่แต่ว่าไปนอนข้างนอกครับผม หาป่าไผ่บรรยากาศร่มรื่นครับ เนาะ เบิ่งยายกันไปแล้วก็มาเบิ่งนี่ครับผม ให้ตัดสินใจกันครับ ลองดูครับผม ลองเบิ่ง ห่าเที่ยหมานเนาะ ของฟรีนะครับ ห่าเที่ยหมานห่าเที่ยหยังเนาะ บ่ บ่มีการใบ้บ่มีการหยังครับผม ให้ตอบเดามาเลยครับ คันตอบบ่ถูกจักคนก็สิ ก็สิจับสลากครับผม คันตอบถูกหลายคนก็จับสลากครับผม คันถูกคนเดียวก็รับไปเลยครับ ตรงตรงบ่ต้องจับครับผม แค่นี้อันนี้อันผมเฮ็ดหลักหลักคืน งอละงองละแงงนะครับผมหลักคืนเอ่อ คืนนกตูม ห่าเที่ยฟลุกเที่ยหมานครับเอาไปลองเบิ่ง สิเฮ็ดไปลองเบิ่งครับ ทันได้แล้วดอกเหลือหลายอยู่ เฮ็ดยากครับผม อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมี นี่ล่ะเดี๋ยวมาแกะนี่ล่ะครับผม งามงามนะครับนี่บ่ทันได้ผ่านการใช้งานมาก่อนครับผม ใหม่แกะกล่องนะ ใหม่แกะกล่องครับผม บ่ทันได้ผ่านการใช้งานมาก่อนเอาไปฮอดใส่ยางยิงเลยครับผม อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากไว้ฝากน้องกันเล่นสนุกนำกันครับผม ร่วมสนุกนำกัน แจกของกันครับผม อ่ะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมครับสวัสดีครับ